ครับพี่น้อง โอ้ ดกคักดกแน่ครับ บักกิกครับพี่น้อง นี่ครับ พันธุ์บักกิก หรือว่าพันธุ์กีดนะครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่ว่าเพิ่นยังทันได้เก็บครับพี่น้อง นี่ครับ ดกแบบติดดินเลยครับพี่น้อง ลูกดกต้นเตี้ยครับ มะม่วงอิสราเอลนะครับพี่น้อง ดกจนติดดิน ตรงครับ ตรงไปก่อน ตรงไปก่อน นี่ครับ ก็จะมาเก็บเอาอยู่สวนนี้ครับพี่น้อง สำหรับตรงนี้เพิ่นยังทันได้เก็บครับ ตรงนี้เก็บแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ครับ เพิ่นเก็บแล้วแล้วก็จะพากันมาเก็บเอาข้างในนี่แหละครับนี่ นี่ครับ ข้างในนี่ครับ จอดนี่แหละครับ เขาเก็บเลยในป่านี่แหละ จอดแอบไว้มุมมันเลย จอดนี่แหละ จอดนี่แหละ จอด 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 นี่ครับพี่น้อง สำหรับป่านี่เพิ่นก็จะเก็บ
แขกจูงมาเด้อแขก
เก็บเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็จะพากันมาเอาตรงที่ว่าเพิ่นเก็บแล้วนะครับ ถ้าหม่องที่ว่าเพิ่นยังทันได้เก็บก็บ่สามารถสิเอาได้ครับพี่น้อง นี่ครับ ทางนี้ก็จะเหลือแหน่จังซี่ครับ เอาสำหรับที่ว่าเฮาเอาได้นะครับ เพิ่นก็ขึ้นเลยครับ มาฮอดขึ้นเลยพุ่นครับ โอ้ หน่วยงามอีหลีครับพี่น้อง เพิ่นก็เก็บบ่เบิดเนาะ เพิ่นฟ้าวเนาะ แขกเพิ่นเก็บฟ้าวเด้ โอ้ หลายหน่วยตัวเนี่ย หลายหน่วย หลายหน่วย พุ่นครับ ป๊าด ได้จักหน่วยครับ
หลายละอ้าย
ต้นเดียวนะครับ นี่ต้นเดียวครับพี่น้อง พุ่นครับ ไปครับ ป๊าดครับ งาเดียวครับพี่น้อง
บักม่วงครับนี่
โอ้ บักม่วงครับ โอ้ ต้นหน่วยใหญ่ติ
โอ้ย ยังโคตรพ่อแต่บักฮุง โอ้ย บักม่วง
วันบักฮุงที่ปั่นครับ คุณครับพี่น้อง ป๊าด หลายครับ หลายเนี่ย ต้นเดียวครับพี่น้องนี่ เพิ่นเก็บออกบ่เบิดเนาะ หลายคักหลายเนี่ย คุณครับ บ่าวเยาก็ขึ้นเฮือนครับพี่น้อง บ่าวเยา ตัวหน่วยใหญ่ครับ
เจ้าเราหลับเลย
โอ้ ผมว่าบ่ได้ไปไกลดอก เก็บเอาอีหลอนี่แหละ
ครับ ดีครับ
สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ก็ได้เข้ามาในสวนบักม่วงแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ว่าพาไปเก็บบักนาวครับบางหัน วันนี้มาพาไปเก็บบักม่วง โอ้ หลายเนาะบ่าวแขกเนาะ
หลายหลายหลาย
เพิ่นเก็บบ่เบิด ใส่ปลามาให้พี่น้องเบิ่งดูหน่วยใหญ่
ครับ
นี่ครับ ป๊าบ นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นพันธุ์กีดครับ พันธุ์กีดหรือว่าพันธุ์หมากกิกนะครับ คนไทยเอิ้นครับพี่น้อง
ครับ
ครับ ก็หลาย บ่ต้องใส่หลายดอก ผมว่าใส่ถุงละนิดละหน่อย ผมก็ถือง่ายเนาะ
ครับ
ก็ย้ำเอาไปฝากไปต้อนกันก็ง่ายครับพี่น้อง คนละถุงละถุง รถเตรียมถุงมาหลายครับพี่น้อง ครับ อยากจะติดตามรับชมบรรยากาศนำกันครับ ก็จะบ่ได้ไปหลายต้นหรอก ผมว่าจะเก็บอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้อง พากันเก็บอยู่แถวนี้ก็น่าจะพอแล้วผมว่านี่ นี่ครับ ก็จะหลายคักหลายแน่ครับ เพิ่นเก็บบ่เบิดเพิ่นฟ้าวนะครับพี่น้อง ครับ ติดตามรับชมกันครับ พี่ๆ น้องๆ บ้านเฮาครับ ปาดบ่าวเยา บ่าวแขก ถุงครับ ครับพี่น้อง โอ้ หลายคักหลายเนี่ย ระวังตกเด้อบ่าวเยาเด้อ ครับ นี่หน่อยหนึ่ง น้อยๆ ก็เอา ครับ บ่าวเยาปีนครับ ต้นเดียวได้เป็น 10 บ่ บ่าวเยา ใบมันหลายเนาะ เพิ่นเหลียวบ่เห็น
นั่นน่ะ
โอ้ มึงนี่แฮงมีแต่หน่วยใหญ่สามหน่วยครับพี่น้อง ครับ
ที่ต้นไหน
มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลย เป็นก้อนเป็นก้อน ปาดพี่บ่าวเยาหน่วยหนึ่งอีกอะ เห็นบ่
อีกหน่วยหนึ่งติดกันเด้
นี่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 บ่าวเยานี่ โอ้ สองหน่วยบ่าวเยา สองหน่วย โอ้ สามครับพี่น้อง นี่ครับ
ต่ำนิด
นี่ครับ
ครับ โอ้ สุดยอด
ขนาดเหลือนะครับนี่นะ ต้นละบล็อกนะผมว่านี่เพิ่นเก็บ
เสาร์หน้าเหมารถมาอีกเด้อ
นั่นบ่าวเยา
เสาร์หน้าเหมารถมาอีก
ปาด หลายคักหลายเนี่ย
ต่ำนั่นนิดหนึ่ง
ทางไหนอีกบ่าวแขก
นั่นต่ำน่ะ
มันสุดมือ มันสุดมือ ลงก่อน ถอยลงหน่อยนึง พี่ทางพี่มีบ่าวเยาพี่ สามหน่วยครับพี่น้องพี่ นี่บ่าวเยา ด้านหลัง โอ้ ทางพุ่นก็มีครับพี่น้อง หลายคักอีหลี เพิ่นฟ้าวเนาะ เพิ่นเก็บฟ้าวเนาะ
สุดยอด ของฮ้อนด้วยกัน
หิวน้ำบ่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แป๊บนึง เดี๋ยวไปเก็บหมากสุก เดี๋ยวพาไปกินมะม่วงสุกบาดพอดี แก้กระหาย นะครับ
ไม่ได้น้ำมากินกันนะ
ลืมเลยอ่ะ ลืม
โอ้ หลาย บ่าวเยาต้นเดียวเลย
ถ้าจักรยานมาได้กลับแล้ว
นี่บ่าวเยาบัดนี่
ใส่ได้หน่อย
สามหน่วยสี่หน่วยครับพี่น้อง หลายคักอีหลี โอ้ บ่าวเยาขึ้นต้นเดียวได้จักถุงเนี่ย บ่าวแขกมาเนี่ยครับ ครับพี่น้อง ผมก็เป็นคนไทยครับ โอ้ บ่าวเยาระวังเด้อ คันเอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอา อันตราย พอละ ลงมาเอาต้นไม้ โอ้ พี่เล็กหน่อยหนึ่ง เอาลงมา เอามา เอาต้นไม้ หาต้นไม้ครับพี่น้อง โอ้ นี่ต่ำๆ นี่บ่าวเยา นี่สุดมือลงมาต่อ ลงมาตารางตัวนี้ นี่ต่ำๆ นี่ ลงมาบัด อันตรายบ่เอา บ่เอา อันตราย นี่ครับกระบอกสูงเหมือนไรครับต้นมะม่วงบ้านนี้นะครับ ปาดครับพี่น้องต้นเดียวครับพี่น้องเบ้าแขกเอา10 กิโลครับต้นเดียวนะครับเนี่ย ใส่ถุง ใส่ถุงเลยเบ้าแขกใส่ถุงเลย ต้นเดียวครับพี่น้อง นี่ครับต้นเดียวได้2 ถุงครับ ประมาณเกือบ20 หน่วยครับต้นเดียวป้าด้วยนั่นโซดูปะ ผมว่าบ่อยู่ครับโลเคิงครับลูกนี่ครับ ป้าดเอาเทียบกับหนาดูป้าเทียบกับหนาดูเทียบกับหนาคนดู หุ่นครับใหญ่ครับใหญ่เนี่ย โอ้ลูกเดียวครับพี่น้อง ใหญ่ครับ โลเคิงบ่อยู่ครับโอ้นี่ครับพี่น้อง หลายครับต้นเดียวหลายครับ
โอ้
ต้นเดียวครับพี่น้อง ครับปลาหลับเลยครับ ที่หลายเลยครับต้นเนี่ย ถุงเลยครับ โอ้ขึ้นยากนะบ่แขกบ่ถึงทางนี้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวหาทางขึ้นไหมก่อน
หาเลี่ยมกัน
โอ้หลายหลาย
นี่ฟังพี่ตาฟัง
เอาฝาให้พี่เลยครับฝาพี่ ต้นเดียวเลย ต้นละถุงครับพี่น้อง
ต้องอยู่เลย เหนียวอยู่
โอ้บ่ถึงครับ
หลวงหลวง บ่ถึงว่ะ
ทางไหนบ่แขกโอ้ทางถึงบ่แขก นั่นน่ะ นี่นี่
ย้อนแสง
น้อยเก่าเนาะป๋าเนาะ ครับ เอาเบิดครับพี่น้อง
น้อยนี่สี่ห้าลูกต้นนี่
ต้นไหน
นี่
โอ้สิขึ้นได้บ่ล่ะเดี๋ยว
ได้ถึงอยู่ยังถึงอยู่
เยี่ยมถึงอยู่บ่
ถึง
ตรงนี้บ่
แทบนั่นน่ะสี่ห้าลูกถึงเลย
ถึงเลย
ถึงอยู่แล้ว
น้ำแข็งแล้ว
น้ำแข็งแล้วสายสั้นนะ
ลืมเอาน้ำมากิน
โอ้งาแข็งครับพี่น้องอันตรายด้วยนี่ โอ้ได้อยู่เนาะพอได้เนาะบ่แข็งเนาะ
เฮ้ย
อันนี้มันก็จะสุกแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
ปลามาบ้านปลาอู้พ่อดุกๆแล้วครับพี่น้อง ถุงครับถุงมาใส่เลยครับบัดนี้
One yes
เร็ว ดูผมเร็ว หิวน้ำเหมือนครับบ่าวไพศาลหิวน้ำครับพี่น้อง
บอกอยู่ครับ
โอ้ล้นครับนิดนึงเดี๋ยวจะพาไปออกม่วงสุกครับบัด โอ้เป็น10นะครับต้นเดียวนี่ ขึ้นเรือหลายครับ
โอ้ย
โอ้ครับ ตัวนี้เอาบ่ถึงกับบ่เอาเนาะบ่าวแขก
บ่ครับ บ่
ต้องเอา
อันตรายครับ
นี่แหละ อันตราย พอแล้วครับ
แถวนั้นนี่
จะหาเบิ่งต้นไม้ครับพี่น้อง อันตรายครับ
ไป ไป เอาละ อันนี้ เอาสุกอีกวันนี้
โอ้ นี่ครับพี่น้อง ได้หลายแล้วครับบัดนี้ ก็จะพาไปเอาม่วงสุกครับพี่น้องบัดนี้ สำหรับม่วงดิบก็พอแล้ว บ่าวไพศาลว่าพุ่นครับพี่น้อง
อันนี้ด้นมาสุกนี่
หลายถุง ตัวนี้ก็จะบ่มบ่ค่อยสุกปานใดครับ ตัวนี้กินดิบซะผมว่า โอ้ บ่าวเหยา เป็นไงรสชาติ
มัน
มัน แสดงว่าใกล้สุกเบิดแล้วเนาะ
อมเปรี้ยว
อมเปรี้ยวเพิ่นว่านะครับ นี่ครับพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวไปติดตามรับชมบักม่วงสุกนำกันครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บบักม่วงสุกนะครับพี่น้อง พาไปซิมบักม่วงสุก โอ้ หลายครับ ต้นตำครับ ม่วงบ้านนี่ครับ สามหน่วย สามหน่วยครับ ยังมีอีกอยู่ เหลืออีกอยู่ครับ มีบ่หัวหน้าไพศาลนางคุณ หน่วยโลนบ่เอาเด้อครับ เอาแต่หน่วยอยู่ทั้งต้น หน่วยโลนบ่ต้องเอา โอ้ พี่ครับ ทั้งหลายหน่วยครับ นี่ก็บ่มนะครับ โอ้ ได้หลายหน่วยครับพี่น้อง นี่ครับ หลายหน่วยอยู่ นี่ครับ ได้อีกหน่วย
หนึ่ง สองหน่วยครับ
เอาตัวหน่วยใหญ่เด้อครับเด้อ
สองหน่วยครับ
นี่ครับพี่น้องก็ โอ้ เหลือหลายอยู่ครับ เหลือหลายอยู่ เพิ่นเก็บบ่เบิด ไปครับ ม่วงสุกบ้าน เมื่อกี้เอาม่วงดิบพอแล้ว เอาม่วงสุกไปกินครับ โอเมลนี่หอมหวานแซ่บครับพี่น้อง
โอเมลว่าตัวนี้
พันธุ์โอเมล นี่บ่ครับ หน่วยน้อยๆนี่บ่เอาครับพี่น้องนี่ นี่ครับ น้อยๆบ่เอา
เอานี่หน่วยหนึ่งครับ
เอาตัวหน่วยใหญ่เด้อหัวหน้า
ครับพี่ครับ
โซโด โซโด โซโด
บิ๊กๆเลยครับ
นี่ครับ โอ้นะ รุ่นนี้ครับ มาตรฐาน
หอมหวาน
ครับ มันต้องมีจักต้นแหละ ผมว่าต้นที่เพิ่นเก็บบ่เบิดหลายๆ มันต้องสุกครับต้นเนี่ย ไปครับ ไปหัวหน้าไปครับ เราจะหาในร่องแบบนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ
อยู่เลยครับ
เป็นไงหัวหน้า
โอ้ย ไม่หน่อย
วางไหนครับ
ต้นนี้เขาบ่เก็บบ่ครับ
โอ้ แจ็คพอตครับพี่น้องบัดเนี่ย
หรือจังไหนครับนี่
เพิ่นลืมแล้วครับต้นเนี่ย เพิ่นเก็บบ่เบิดครับ ป๊าด สุกเต็มเลยพี่น้อง
พูดแล้วครับ
คุณครับ มันก็นะ มันคือเป็นจังซี่ คือมีเขาพร้อม
มันก็หลายพันเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งดูครับ บักม่วงมีเขา
เออครับ
ป๊าด บักม่วงมีเขาพี่น้อง คุณหลายหลาย โอ้ หัวหน้า สุกหลายต้นเนี่ย ได้เป็นถุงครับพี่น้อง ต้นเดียวน้อยข้างล่างก็ได้นะครับ มันจักหน่วยแล้วหัวหน้า
หกแล้วครับ
คุณครับ ทั้งหัวอีกครับ หลายหลาย อุ้ย พี่น้อง แม่นเบิดครับ ต้นนี้เพิ่นลืมเก็บครับพี่น้อง ป๊าด หลายคักหลายเนี่ย เพิ่นลืมเก็บต้นเนี่ย ต้นเดียวพอเลยผมว่าบัดเนี่ย คุณ เอาเบิดเด้อหัวหน้าต้นใดที่ว่ามันสุกอะ พุ้นน่ะ ถุงเดียวเต็มถุง โอ้ ขึ้นเลยบ่ครับ
ขึ้นอีกหน่อยนะครับ ขึ้นจักหน่อยนะครับ
ระวังหักนะครับ ต้นต่ำๆ น้อยๆ นะครับ นี่หัวหน้าหน่วยหนึ่ง ป๊าด พี่น้อง โอ้ แม่นเบิดเด้อครับ เอาได้เบิดเด้อนี่ นี่ครับ หน่วยนี้ หน่วยนี้อยากเทียจักหน่อยครับพี่น้อง
มันเน่าเลยดิ
เน่าบ่ โอ้ เน่ากะทิ้ง บ่เอา
อันหน่วยนี้ หน่วยนี้คนละพันธุ์ครับ บ่แซ่บ
คนละพันธุ์ครับ บ่แซ่บเพิ่นว่า นี่ครับ เอาได้เด้อนี่ เน่าบ่ เอาได้ครับ นั่นเดี๋ยวก็สุก โอ้ เพิ่นลืมบ่ ต้นนี้คือหลายเนาะ ต้นเดียวเต็มถุงเลยพี่น้อง
พอเลย
สีม่วงนะ
ครับ สีม่วง ไปบัดเฮากลับไปทางพุ่น ป๋าพอดี กลับไปหารถเฮาพอดี เต็ม แล้วพี่น้องก็จะหาแบบนี้ครับ หัวหน้าเห็นบ่ครับ โอ้ มันแล้วครับต้นนี้นะครับ
เก็บ บ่ได้เก็บต้นนี้
มันแล้วนะครับ หน่วยเป็นไงแล้วครับ อื้อหือ งาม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  มาตรฐานเลยครับรุ่นนี้ ต้นหน่วยใหญ่ครับพี่น้อง
เหลือหลายผลเนาะ
เพิ่นเก็บบ่เบิดเด้ เพิ่นฟ้าวเด้
อ่อนเนาะ
เพิ่นฟ้าว เพิ่นเร่งตามเวลา นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ไอ้บักม่วงสุกครับ เมื่อกี้ก็พากันไปเก็บบักม่วงสุกมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ เหลืองงามครับ เดี๋ยวมาซิมกันครับพี่น้องว่าสิแซ่บบ่แซ่บ บ่ได้ซิมอยู่สวนครับ อากาศร้อนแฮงหิวน้ำครับ มากินกันครับ มา หัวหน้าไพศาลมาซิมเบิ่งเป็น
แซ่บอยู่บ่
อ่ะ
แซ่บอยู่บ่
เบาเยา
แซ่บบ่แซ่บ
อันนี้ก็จะเป็นอินทผลัมครับพี่น้อง พันธุ์บาฮีครับ นี่ครับ บ่าวแขกเอามาฝาก โอ้ย อยากบอกอยู่ครับพี่น้องนี่ ผมว่า 15 โลบ่อยู่ครับนี่ ทลายหนึ่งครับ
จังซี่ครับ
หลายครับหลายเนี่ย มีแต่หน่วยใหญ่ครับ อินทผลัมดกๆ ครับพี่น้องครับ ตอนซ้อนหลายครับ ดกครับ อินทผลัมพันธุ์บาฮีครับพี่น้อง บาฮีพันธุ์กินสดครับ มาแม่ บ่าวเก้ามาซิมกัน บ่าวเก้า มา บ่าวแขก นี่ครับพี่น้อง ม่วงสุกครับ ซิมกันครับพี่น้อง กินกันครับ
มาสิตามมา
เป็นไง
หวานอยู่ครับ หวานหอม
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่เนาะ นี่ครับพี่น้อง บ่าวแขกไปกินกัน บ่าวแขก
มา
เข้ามา เข้ามา บ่าวแขกเข้ามา บ่าวเยาเดี๋ยว
แน่นอนครับ
เดี๋ยวก็จะซิมนี่ครับพี่น้อง อินทผลัมให้เบิ่งนำครับ พันธุ์กินดิบครับ นี่ครับ
พันธุ์หยังเพิ่นก็
พันธุ์บาฮีครับ พันธุ์บาฮี บาหลีครับ
พันธุ์บาหลี
ครับ บาหลี บ้านเฮาจะเอิ้นบาฮีครับ ที่นี่เอิ้นบาหลีครับ นี่ครับ
จะขับรถหาลูกค้า
หาลูกค้าบ่ล่ะ หาลูกค้าบ่
หาลูกค้าได้บริการค่ารถกอล์ฟ ไม่รู้เที่ยวเท่าไหร่
โอ้ หวาน
พอได้อยู่
20 30
น่าซิมมึงไปเนี่ย พันธุ์นี่ซิมมึงไป
กินแล้วเนี่ยมื้อเช้าเนี่ย
ซิมมึงเลยบ่
แม่น
บ่าวแขกมาฝากครับพี่น้อง หวานครับหวาน
เงินเดือนในฟาร์มไม่พอกิน ขับรถหาเลาะ
หาลูกค้าอีก
หาลูกค้า
หวานแฮง หวานแฮง เก็บเม็ดไว้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปปลูกบ้านเฮานำ กินแล้วเก็บเม็ดไว้ครับ อินทผลัมก็แซ่บ บักม่วงสุกก็หวานครับพี่น้อง กินนำกันครับ มากินนำกันครับ
ขอบคุณหลายๆ ทุกคน
บ่าวเยาว่ากินบ่
อิ่มแล้ว
เมื่อยหลายบ่าวเยาว่า ครับพี่น้อง เสื้อก็บ่ใส่นอนเลยครับ เมื่อยหลายบ่าวเยา อันนี้ก็จะฝากบ่าวไพศาลครับ กับบ่าวเก้าครับ ไปทางภาคเหนือพุ้นล่ะครับ อินทผลัมพันธุ์กินสดนะครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอปิดเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะพาบ่าวไพศาลกับบ่าวเก้าไปเล่นน้ำจักหน่อยครับ ไปเล่นน้ำในคิบบุตซ์ครับพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายครับ คนไทยมาหากันก็มีของฝากของต้อนกันแบบนี้แหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ก็น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ครับ สำหรับพี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ครับ สวัสดีครับ ให้พี่ๆ น้องๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม นี่ครับ โอ้ ไปปลูกบ้านเฮาก็สิได้ขายได้เงินหลายเนาะ ผมว่าแต่ละทลายนะครับ บ่ต่ำกว่า 15 โลครับพี่น้อง ครับ เอาอีกบ่บ่าว บ่าวไพศาล
เอาละ
พอแล้วบ่
พอแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวพาบ่าวไพศาลไปเล่นน้ำมันครับพี่น้องครับ นี่ก็จะฝากคนเบิดนะครับ บักม่วงสุก บักนาว ม่วงดิบครับ ไปเบิดตัวอย่างครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องๆ บ้านเฮาครับ
บายบาย ไปครับ
เอากุ้งเลย
ทำกากครับ นั่น ใบทองละ